ชาวลัคนาราศีกรกฎ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคม คุณมีโอกาสได้เงินง่ายๆมีโอกาสเกิดโชคทางการเงิน ในด้านของความรักชาวลัคนาราศีกรกฎ จะมีเหตุแห่งเวลาเหตุแห่งงานเหตุแห่งกิจกรรมบางอย่าง นะครับทำให้ห่างเหินกันนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมเจาะลึกในเรื่องของเงินกับความรักล้วนๆเลยทีเดียว นะครับสำหรับคลิปนี้ในก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาฟังเป็นประจำตั้งแต่ทำคลิปจนถึงปัจจุบันนะติดตามอย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียวนะครับนะก็ขอให้ท่านเกิดสิริมงคลขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลจิตดลใจ ให้ท่านเกิดสิ่งดีๆกับชีวิตนะครับในด้านของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภหรือด้านอื่นๆที่ท่านกำลังมุ่งมา่ปรารถนาขอให้สำลิดผลดังใจปรารถนา นะครับนะผมก็ขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับท่านใดอยากดูดวงแบบโหราศาสตร์ไทยเป็นการผูกดวงลัคนาราศีแบบราคาย่อมเยา นะถูกๆเพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทกับลูกศิษย์ของผมนะครับนะ add ไลน์ไปไลน์นะครับตรงนี้เลยนะครับ add ไลน์ไปเลยนะครับนะได้ดูแน่นอนไม่มีโกงนะครับนะบางครั้งเนี่ย ดูดวงเนี่ยบางที่มันอาจจะแพงไปฉะนั้นนะก็ทำราคาย่อมเยาไว้ให้นะครับนะอยากดูดวงแบบแม่นยำเหมือนกันในราคาย่อมเยาก็ลอง add ไปดู นะครับ ชาวลัคนา ราศี กรกฎนั้น ดาวนะครับดาวเกตเล็งลัก นะครับดาวศุกร์ โคจรโยกหลังดาวการเงินนะครับดาวพุธนะครับโดนขนาบหน้าหลังนะครับจากดาวการเงินและดาว การเงินอีกดาวหนึ่งดวงหนึ่งนะครับอันนั้นแล้วเนี่ยในดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในด้านของการเงินนั้น คุณจะมีเหตุการณ์ให้ได้เงินง่ายๆนะครับเช่นนะครับมีคนเอาเงินให้คุณ หรือคุณขาดเงิน จะมีคนให้คุณหยิบยืมคุณขาดเงินจะมีคนเอาเงินให้ คุณไม่มีเงินกินข้าวจะมีคนมาเลี้ยงข้าวคุณนะครับคุณจะต้องใช้เงินบางอย่างกับมีคนมาหยิบยื่นนะครับคุณจะต้องใช้เงินจำเป็นบางอย่างก็จะต้องได้เงินมาเพราะว่าในดวงชะตาจะมีเหตุการณ์ให้ได้เงินง่ายๆแม้กระทั่งมันแปลว่าคุณจะมีเหตุการณ์ให้ได้โชคทางการเงินก็ได้ นะเช่นคุณจะถูกหวยคุณเสี่ยงโชคคุณจะถูก นะครับการเสี่ยงหวยในช่วงนี้นั้นนะครับเสี่ยงเป็นเลขบัญชี เลขบัญชีธนาคารของเราที่ใช้เงินเข้ามาหมุน เลขรหัสบัญชีธนาคาร เลขรหัส แอป เลขรหัส บัตรเครดิต แบบนี้ก็ได้นะครับเลขจะอยู่ในนี้นะ เลขเงินเดือนก็ได้เช่นเงินเดือน หมื่นห้าพัน ซื้อหนึ่งห้า ห้าศูนย์หรือหนึ่งห้าศูนย์อย่างเงี้ยหรือศูนย์ศูนย์นะอันนี้คือสิ่งที่จะนำโชคให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎ นะครับยิ่งช่วงนี้นั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นให้คุณด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ นะครับการไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะดวงบอกว่าคุณมีโอกาสเข้าใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาคุ้มครองฉะนั้นให้คุณไปกราบไหว้ ไปขอพร นะครับ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎมีโอกาสได้โชค นะครับ ในดาวแล้วยังเอื้อให้ในดวงชะตาเนี่ย คุณจะเสียเงินไปกับบ้านกับรถหรือมีรายจ่ายจมไปกับบ้านกับรถหรือมีรายจ่ายข้องเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือเสียเงินไปกับการที่จะไปเลี้ยงคนในครอบครัวหรือมันแปลว่า มีรายจ่ายบางอย่างที่เกี่ยวกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในบ้านในครอบครัว นะครับอันนี้เกิดขึ้นอันนี้เกิดขึ้นในดวงชะตา ถ้าได้รอการเสียเงินไปกับการลงทุนเกี่ยวกับงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ทางตรงก็ทางอ้อมก็เสียออกไปเลยในเดือนนี้เป็นการแก้เคล็ดดวงไม่ฉะนั้นจะมีความผันผวนเรื่องเงินเวลาได้เงินมาต้องจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วนะครับจะเก็บไว้ไม่อยู่นะครับจะมีเหตุการณ์ให้จ่ายนู่นจ่ายนี่รายจ่ายของคุณค่อนข้างเยอะยิ่งท่านใดที่มีภาระในครอบครัวเนี่ยช่วงเดือนนี้ต้องบอกว่ารายจ่ายกับ ครอบครัวนั้นจะพุ่งมากขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ นะครับแม้ไม่ได้วางแผนหรือวางแผนก็ตามจะต้องเสียออกไป นะครับท่านใดที่มีรายได้จากธุรกิจออนไลน์โซเชียล นะครับ นะเป็นไปในทางที่ดี นะครับหรือทำธุรกิจด้านวิทยาศาสตร์ โซเชียล นะครับนะหรือสิ่งประดิษฐ์อะไรต่างๆตรงเนี้ยนะครับหรือ ธุรกิจอะไรต่างๆที่มันเป็นธุรกิจใหม่ๆนะครับ หรือท่านใดที่มีรายได้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แบบเนี้ยนะครับ ก็มีโอกาสดีๆเกิดขึ้น ในดาวแล้วชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับที่ทำงานด้านด้านเป็นลักษณะของเหล็กโลหะร้านตัดผม หรือเป็นลักษณะของ อ่าพวกเครื่องมืออุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์หรือแม้กระทั่งเป็นลักษณะของ เหล็กโลหะนะครับเครื่องจักรนะครับเครื่องจักรตรงเนี้ย นะครับก็มีมุมที่ดีนะครับในการที่จะล่อเงินเข้ามา ที่พุ่งขึ้นนะครับ นะชาวลัคนาราศีกรกฎเอาไปก่อเอาไปสร้างเอาไปผลักดัน ในด้านของความรัก ชาวลัคนาราศีกรกฎมีโอกาสได้หวนคิดถึง ถึงเรื่องราวเก่าๆมีกลุ่มคนเก่าๆสังคมเก่าๆคนแก่คนเก่านะครับ หรือเพื่อนเก่าสังคมเก่าคนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่าอะไรเก่าๆนะผ่านเข้ามาให้กับชีวิตได้หวนพบเจอ นะฉะนั้นแล้วเนี่ยความรักมันอาจจะแปลว่า มีเหตุการณ์ให้มีบางอย่างมาล่อจิตถึงแม้เราไม่ได้คิดถึง แฟนเก่าก็ มีเหตุการณ์ให้มันผุดขึ้นมาทางจิตให้นึกถึงแฟนเก่าคนรักเก่าหรือ ไปเจอแฟนเก่าโดยบังเอิญได้ข่าวข่าวเขาบังเอิญ แบบนี้ก็ได้หรือมันยังแปลอย่างนี้ก็ได้นะ ช่วงนี้ไปเจอเจอใครบางคนมันเหมือนเคยไปพบเจอกันที่ไหนมาก่อนมีคนที่คุณเคยเจอเขาหรือเขาเคยรักคุณหรือคุณเคยรักเขาหรือเขาเคยรักคุณเขาเคยชอบคุณแล้วได้มาเจอเจอก็ได้ นะครับหรือแม้กระทั่งไปเจอใครบางคนแล้วมันเหมือนเคยเจอที่ไหนมันคุ้นเคย นะครับก็ได้นะครับ นะในดวงชะตามันยังเอื้อให้นะครับคุณเนี่ยถ้าช่วงนี้คุณไปทำบุญกับคู่ครองกับคนรักจะเสริมบุญในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความรักเป็นอย่างดีสำหรับคนที่คบหากันมายาวนานแล้วนะครับ นะหรือว่าไปทำบุญกับเพศตรงข้ามอย่างเงี้ยมีโอกาสเกิดขึ้นกับดวงในช่วงครึ่งเดือนหลังหรือแม้กระทั่ง นะช่วงนี้เนี่ยบางท่านจะเกิดรักลับๆนะหรือว่ามันแปลว่า มีท่านใดมีคู่มีเหตุแห่งเวลามีเหตุแห่งงานทำให้มีการห่างเหินกันในเชิงในเชิงของเวลา อยู่มันมีเวลาที่มันไม่สมบูรณ์จะต้องไปเอาคนนึงไปทำงานอีกคนนึงไปทำงานหรืออีกคนนึงยุ่งอีกคนนึงไม่ยุ่งก็มีเหตุการณ์ให้แบบ มันไม่ balance ไม่ อ่าไม่จูนกันได้หมายถึงว่ามันมันมีเหตุแห่งเวลาเหตุแห่งงานให้ได้เจอกันน้อยลงหรือให้ได้ใส่ใจกันน้อยลง นะครับก็ได้ต่างคนต่างยุ่งอะไรแบบนั้นนะครับหรือแม้กระทั่งในดวงชะตานะครับช่วงนี้ นะครับ จะมีคนอายุมากกว่าคนแก่เข้ามาชอบคุณ นะครับ หรือคนต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนบ้างานอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับในชาวลัคนาราศีพิ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับต้องระวังคู่ครองคนรักเจ็บป่วยด้วยนะครับต้องดูแลสุขภาพให้ดี นะครับในดวงชะตาของคุณเป็นเช่นนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ